สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จ๋าจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการยื่นวีซ่าแต่งงานเพื่อจดทะเบียนสมรสในประเทศเยอรมนีนะคะ กรณีฝ่ายหญิงโสดไม่เคยเปลี่ยนชื่อสกุล และฝ่ายชายสัญชาติโปแลนด์พำนักในเยอรมนี การเตรียมเอกสารอาจจะยุ่งยากแต่เพื่อนๆทำได้แน่นอนค่ะ เอกสารที่ต้องนำไปรับรองไม่ปลอมแปลงที่สถานทูตเยอรมนี จะมีสูติบัตรฉบับจริง หนังสือรับรองสถานภาพสมรส แบบรับรองรายการทะเบียนราษฎร์หรือว่าทร14/1 ก็คือทะเบียนบ้านค่ะ ขอได้ที่อำเภอที่ตัวเองเกิดนะคะ ส่วนคำร้องเกี่ยวกับทะเบียนครอบครัวให้ขอที่สำนักงานทะเบียนกลางสำนักนางเลิ้งนะคะสำหรับหนังสือรับรองสถานภาพสมรส แนะนำให้นำพยานไป2ท่านนะคะ มีอายุเกิน 18 ปี พร้อมบัตรประจำตัวประชาชน เป็นพ่อกับแม่ยิ่งดีค่ะ สำหรับเราเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนเล่มทะเบียนบ้านและสูติบัตรตัวจริงนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ไปที่ว่าการอำเภอที่เพื่อนๆเกิดก่อนเวลาเปิดทำการ เพราะจะได้รับเอกสารภายในวันนั้นเลย อย่าลืมแจ้งพนักงานให้ตอบรับอีเมลจากสถานทูตด้วยนะคะ เมื่อรวบรวมเอกสารได้ทั้งหมดแล้ว เราจะสำเนาไว้1ชุด เพื่อส่งให้ห้องแปลภาษาไทยเยอรมันระหว่างที่เรารอเอกสารรับรองไม่ปลอมแปลงจากสถานทูต หลังจากได้ยินเสียงของหัวใจของเราสองคนแล้วว่าเราต้องแต่งงานกันแน่ๆในชาตินี้ ฝ่ายชายก็จะไม่นิ่งนอนใจค่ะ เขาก็จะไปปรึกษานายทะเบียนที่อยู่ในเมืองของเขา จากนั้นนายทะเบียนในเมืองของเขาก็จะให้ลิสต์รายการเอกสารที่ฝ่ายหญิงต้องใช้ในการสมรสในประเทศเยอรมนีค่ะ หลังจากนี้จะมีเอกสารบางตัวเพิ่มเติมเพื่อให้สถานทูตเป็นผู้ออกให้เราตามรายละเอียดที่ฝ่ายชายได้รับมา อย่าเพิ่งท้อกันนะคะเพื่อนๆทำได้แน่นอนค่ะเชื่อจ๋าเมื่อรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำนัดกับทางสถานทูตเพื่อรับรองเอกสารไม่ปลอมแปลง รับรองสำเนาหนังสือเดินทาง ลงนามในหนังสือมอบอำนาจ และบันทึกคำสาบาน เอกสารที่รับรองไม่ปลอมแปลง ต้องส่งสำเนาให้กับห้องแปลภาษาไทยเยอรมัน ที่ได้รับอนุญาตจากศาลในประเทศเยอรมนีเท่านั้น ก่อนนำเอกสารไปรับรองที่สถานทูต แนะนำให้นำหนังสือมอบอำนาจไปที่ห้องแปลด้วย และแจ้งวันที่นัดหมายรับรองเอกสารไม่ปลอมแปลง รับรองสำเนาหนังสือเดินทาง ให้นำตัวจริงไปด้วยนะคะ และทำนัดรับรองสำเนาเอกสาร จากนั้นรับเอกสารรับรองไม่ปลอมแปลงจากสถานทูตทางไปรษณีย์ ถ่ายสำเนาด้านหน้าด้านหลัง หากตราประทับของทางสถานทูตอยู่ด้านหลังนะคะ สำเนาเอกสารเพื่อรอยื่นวีซ่าแต่งงานทั้งหมดจำนวน 3 ชุดนะคะ สแกนเอกสารทั้งหมดที่ได้ผ่านการรับรองจากสถานทูตให้กับห้องแปลภาษาด้วยนะคะ และจากนั้นห้องแปลภาษาก็จะส่งเอกสารที่แปลทั้งหมดให้เราทางไปรษณีย์หรือว่าจะเลือกไปรับเองก็ได้ค่ะ จากนั้นรวบรวมเอกสารทั้งหมดและจัดส่งให้ฝ่ายชายค่ะ อย่าลืมหนังสือมอบอำนาจบันทึกคำสาบานด้วยนะคะ จากนั้น 3 อาทิตย์ถัดมาไวเหมือนโกหก ได้รับเอกสารกลับจากฝ่ายชาย คือใบเชิญจดทะเบียนสมรส และใบนัดจดทะเบียนสมรส 2 ใบนี้สำคัญมาก ให้สำเนา 3 ชุดหน้าหลังนะคะ สำเนาหนังสือเดินทางของฝ่ายชายทุกหน้า และสำเนาใบอนุญาตให้พำนักในเยอรมนี ถึงตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะ ก็คือขั้นตอนการเตรียมเอกสารในการยื่นวีซ่าแต่งงานที่ VFS Global ตึกจามจุรีสแควร์ รูปถ่ายจำนวน 3 รูป แบบฟอร์มยื่นวีซ่าเพื่อการพำนักระยะยาวหรือวีซ่าแต่งงานนะคะ ใช้ด้วยกันได้ ใบเชิญจดทะเบียนสมรสตัวจริงและสำเนา ใบนัดจดทะเบียนสมรสตัวจริงและสำเนา สำเนาผ่านการรับรองไม่ปลอมแปลงจากสถานทูตพร้อมคำแปลเยอรมัน ฝ่ายหญิง หนังสือเดินทางฉบับจริง และสำเนาทุกหน้าทุกเล่มหากมีมากกว่าหนึ่ง ฝ่ายชาย สำเนาหนังสือเดินทางทุกหน้าทุกเล่มหากมีมากกว่าหนึ่ง ฝ่ายชาย สำเนาใบอนุญาตให้พำนักในเยอรมนี และภาพคู่ปริ้นลงกระดาษ A4 จัดเตรียมเอกสารเป็น 2 ชุด เพื่อยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ และสำเนาอีก 1 ชุดเพื่อเก็บไว้กับตัวค่ะ เป็นไงคะ ประมาณค่าใช้จ่ายให้ด้วยเนี่ย เมื่อเราใช้บริการแปลภาษาที่ห้องแปลภาษาก็จะแปลหนังสือมอบอำนาจให้เราฟรีนะคะสำหรับการทำธุรกรรมทุกประเภทในสถานทูตชำระค่าบริการเป็นเงินบาท แต่ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนของแต่ละวันไม่เท่ากัน จึงขออนุญาตโชว์เป็นยูโรนะคะ แนะนำให้ติดแบงค์ย่อยแล้วก็เหรียญไปด้วยนะคะ เพื่อสะดวกและง่ายต่อการชำระค่ะ การรับรองเอกสารไม่ปลอมแปลงนะคะ ใช้เวลาประมาณ 6-8 สัปดาห์ ส่งเอกสารไปกลับเยอรมนีไทยใช้เวลาประมาณ 1 เดือนค่ะ รวมตรวจสอบเอกสารเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยื่นวีซ่าแต่งงานใช้เวลาประมาณ 2 เดือน แนะนำนะคะ หลังจากที่เรายื่นวีซ่าไปแล้วประมาณ 3 สัปดาห์นะคะ ให้ฝ่ายชายนะคะ โทรไปสอบถามหรือว่าอีเมลไปสอบถามสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ในเมืองที่แฟนอาศัยอยู่ เพราะฝ่ายชายอาจจะต้องมี การแสดงเอกสารบางตัวที่จำเป็นจะได้ไม่เสียเวลาและรออย่างไม่มีจุดหมาย หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อย ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ให้จ๋าด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บาย